สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวแลงกันพี่น้อง <coughs> นี่ก็เป็นเขาหยังเกาะ ผักกาดดองใส่กระดูกหมูเนาะ มองบ่เห็นละ ถ้าสิเอาวางจั่งซี้ หนูก็ย้านมันจะเหี่ยใส่ <coughs> จะหกใส่แม่นบ่ล่ะจ้า แล้วก็หนูมีอันนี้เนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกแม่ยายน้อยเพิ่นตำมาให้ หนูก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำพริกหยัง น้ำพริกปลาบ่ แต่เป็นพอดีเลยที่เป็นถุงเป็นถุงจั่งซี้ หนูก็จะได้กินง่ายแม่นบ่จ้ะ แล้วก็หนูมีต้มไข่นำ เปลือกมัน มีต้มไข่นำ แล้วก็มีอันนี้ หนูกลับมากินอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ข้าว bulgur กินแทนข้าว แต่มันก็เป็นข้าวคือกัน แต่หนูบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าข้าวอิหยังบ้านเฮานั่นแหม ข้าว bulgur นี่นะ <coughs> แซ่บ กินกับใส่สลัดใส่หยังก็ได้ แบบนี้เนี่ย bulgur มาเด้อจ้ะพี่น้อง <coughs> เด็กน้อยนอนอยู่บัดนี้ มื้อนี้พาเขาออกไปเล่นข้างนอก หิมะตกพี่น้อง <coughs> ปุ่นเม็ดกระเทียม นี่ใส่ หิมะกะตก พาเด็กน้อยไปเล่น เด็กน้อยก็ม่วนตั๊ว นี่ครับ น้ำพริกแม่น้อย <coughs> น้ำพริกแม่ยายน้อย เพิ่นทั้งตำทั้งแบกมาให้ฮอดพี้เนาะ กินจั่งซี้ แซ่บ มักจั่งซี้ล่ะ มักสดกับมักแห้ง เป็นจั่งซี้ นี่เนี่ยสุดยอดเลย สุดยอดเลยแม่ยายน้อย คือเผ็ดแท้เนาะบัดนี้ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง ต่อไปก็สิกินแต่จั่งซี้ล่ะ Bulgur นี่มันกินแทนข้าวได้พี่น้อง อันนี้นะ หนูบ่รู้ว่าเขาเรียกหยังเด้อภาษาไทยนี่ โทษเด้อจ้ะ เนี่ย กินคือจั่งข้าวล่ะ แต่มันบ่แม่นข้าว มันเป็นคือจั่งข้าวหยังบ้านเฮา คือจั่งข้าวสาลี ข้าวหยังบ่ หนูบ่รู้เด้อ <coughs> คนต่างชาติก็จะมักกินข้าวอันนี้ แล้วก็คนสวีเดนแบบคนผู้สูงอายุอิหยังจั่งซี้ก็จะมักกิน ครับ อันนี้มักกินแล้วก็มันเคี้ยวง่าย มันบ่แม่นเม็ดใหญ่จั่งซี้ล่ะ มันใส่สาลงสลัด ใส่ผักก็ได้ ครับ กระดูกหมูนี่หนูก็ซื้อมาแล้วก็มาแบ่ง แบ่ง แบ่ง แบ่งใส่ถุง ใส่ถุง แล้วก็สิได้กินหลายวันแม่นบ่ล่ะ มื้อเฮาอยากกินหรืออยากทำ เฮาก็ออกมาจากตู้ฟรีซจั่งซี้ ทีละถุง ทีละถุงเนาะจ้ะ ตู้ฟรีซกับตู้แข็งอะเนาะ บ่แม่นเฮาจะออกมาเป็นแผงเลยจั่งซี้ ขอโทษเด้อจ้ะ ครับ กรุบๆ อยู่ กระดูกหมูอ่อน แซ่บคัก อันนี้แล้วเราก็เอาลงตั๊ว กินแนวอื่นต่อบัด <laughs> ตอนนี้ออก เนี่ย ของแซ่บ หาซื้อยาก น้ำพงน้ำพริกจั่งซี้ นอกจากเฮาสิไปซื้อแบบสำเร็จเขาขายอยู่ร้านไทยจั่งซี้นะ มันก็จะเป็นกระปุกน้อย แต่นี่เพิ่นตำแล้วเพิ่นใส่ถุงแยกๆ ไว้ให้หนูเปิดกินง่ายจั่งซี้นะ แต่รสชาติที่หนูชอบเลย เจาะไข่บัดนี้พี่น้อง เยิ้มๆ ทั้งเยิ้มทั้งสุกบัดนี้ แซ่บๆ เลยจ้ะ เอาลืมกินผักไปเนาะ แซ่บพี่น้อง พี่น้องพากันดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่ไข่บัดนี้ เอา กินไข่โลดเนาะ นี่แล้วแล้ว ซดน้ำ <laughs> หมดแล้ว แต่ซดน้ำ ขอซดน้ำ คลิปนี้ก็มีแค่กินอาหารเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า